เขาชอบไป
ไม่นะพี่หลังไอ้มาวินนะเมื่อกี้
ไอ้ นาย นายอยู่ไหน นาย ไอ้มึงอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
บอสเราทำอะไร
มึงเห็นกูแทงมันปะ หรอ มึงเห็นที่กูแทงมันปะ
เป็นไรวะ
น้องมึงเห็นที่กูแทงมันปะ
อะไรนะครับพี่
มึงเห็นที่กูแทงมันปะ
ไม่เห็นครับพี่เพิ่งมาครับพี่
ดีมาก
ฮัลโหลบอสแทง MKK บอสแทง MKK
ฮัลโหลบอสไปเล่น Battlefield กัน
บอสครับเล่นเกมอื่นกันไหมครับ
อะไรมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
ลั่นดิพี่เอาเลย
มันไม่ยอม
เอาเลยครับพี่เอาเลยครับพี่
คือว่ากูแจ้งไปแล้วว่าให้มันถอดให้มันเปลี่ยนมันดื้อไง
ลั่นดิครับพี่เอาเลยครับพี่เอาเลยครับพี่
ดื้อเองไอ้สัตว์แหลมเองกลัวช่วยไม่ได้
รออะไรเชี่ย
นายเอากูออกสล็อตหน่อย
ได้หมดได้หมดกูได้หมด
เอาออกกระบอก
ได้หมดเลยทั้งซัมเมอร์ได้หมดเลย
ควย King of Summer ไอ้สัตว์ ให้กูเปลี่ยนชื่อให้ป่ะควย
ฮัลโหลฮัลโหลออกสล็อตหน่อยเพื่อน
พวกกูไม่ได้ตั้งกันเองนะ King of Summer อ่ะพวกมึงตั้งกันให้ไอ้เหี้ยแต่มึงอ่ะมโนตั้งกันเองไงอ่ะ
ขอบคุณครับผม เอ้ย M2 มันจะสู้ M5 ได้ไงวะธรรมดาเนาะ200 มา300 มามันจะตาม600 มาได้ไง เอ้ยธรรมดาแหละนะ เงียบดิมึงเสียวเอ้ย
เอาอีกแก๊งไหมล่ะพี่เอาสิ
น้อง
แล้วไม้ตูน
น้องเห็นที่พี่อุ้มอยู่ปะ มันชื่อแก๊งว่าอะไรอ่ะ
มา
มันชื่อแก๊งอะไรน้องรู้จักปะ
MKK
แม่งอยู่ใต้ตีนพี่วะน้อง อ๋อ MKK ปะเฮ้ย ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับเฮียไม่ใช่ครับ
โอเคครับ อ๋อเก็บหลักฐานเหรอ
อ๋อไม่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่ เก็บหลักฐานเหรอ เตตาไรเออร์เตตาไรเออร์
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
เฮ้ยเอามาจากไหนอะครับสโนว์บอลเอามาจากไหนอะ
มันเป็นไอเนี่ยมันเป็นอะไรนะมันเป็นกล่องสุ่มอะเนี่ย กล่องสุ่มกาชาคริสต์มาสเนี่ย
อย่าขโมย
ทำไมถึงได้อะ
มันเปิดมันไปแชร์อะไร5แชร์เนี่ยที่เขาบอกเดี๋ยวผมว่า
น้องไปแชร์มาเหรอถึงได้อะน้อง
ที่ของหนู
เมื่อกี้มีคนหยิบกล้องเหรอ ฮัลโหลหยิบกล้องทำไมอ่ะ หยิบกล้องทำไมอ่ะ
เฮ้ยเก็บหลักฐานเหรอ
ผมถ่ายรูปผมอะไรพี่
เอาเถียงเถียงเถียง
ผมไม่ได้เถียง
เถียงปะเนี่ย
จริง
ออกมากับแฟนใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่ครับ
โอ้มากับแฟนอ่ะเขาไม่แกล้งกันพี่
เอ้ยกูรู้แล้วนายมึงย้ำทำไม เสียงท่อดังรำคาญ
ฮัลโหลพี่นาย
โอ้ยแตก EP 2
อยากลงชุดไหมอ่ะมีใครสนใจสนับสนุนไหม
บอกสดไหมครับ
แพงเลยว่ะ
เรียกตำรวจมาครับ
ขอได้ไหมขอ
บิงโก
เยี่ยมไหมอ่ะ
CM
กี่เลยอ่ะ
อาจารย์สัญญาบอกครับ
พี่โจขอตังค่าซื้อบ้องหน่อยพี่โจ
อะไรนะเท่าไหร่
เตตาอะไรเฮ้ยยี่นี่เป็นเฮียอะไรเนี่ย เอาตาย
ยับแล้ว
อาจารย์สัญญาบอกครับ
ไปแคปส่งไปแล้วในแชทเฟซ
นะสนใจสนับสนุนชุดตัวใหม่ไหมพี่ CM ไม่จะเป็นชุดมันลง
ตู้กัน
ชุดโคตรแพงอ่ะ CM อ่ะ
ล้านเปล่างั้นน่ะ
พี่บาวลงชุดให้หน่อย CM
ใช่ขนม
ชุดมอสอ่ะชุดเป็นชุดเนี่ยชุดเสื้อกั๊กอ่ะสวยอยู่ไปจ้างทำไมสวยเลย ไม่มีตังลง มา CM อ่ะ
น่าขออีกที
ผมไปจ้างทำชุดแก๊งมาใหม่แต่ว่ามันจะลง CM ตังค์ไม่พอ
คือเสื้ออะไรล่ะเสื้ออะไร
เสื้อเนี่ย
ไอ้แก๊งไปเลยพี่แก๊งไปเลยเอาเลยสีแดงอ่ะเอาสิ
อะไรวะ
ว่าไงครับบอสเดียวดีครับเดียวดี
นึกว่า MKK
เสื้อตัวเนี้ยคล้ายๆตัวเนี้ยพี่เปาส่งไปให้ในเจีย
ขอส่งให้หมอได้ไหมครับ
ไม่ได้ดิสี่เหลี่ยมวงกลมผมส่งไปใน
เฮ้ยโอเคมึงมาก็กระทืบตำรวจดิคาสิโน
ทืบฮะ
จริงไหมเนี่ย
เอาจริงเหรอบอส
ฮะ
งานเพลงนี้งาน
บอสสั่งพี่ก็เอา
ไปดิ
ไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาให้หมดก่อนมาให้หมดก่อนเร็ว
ไอ้ปืนหาขึ้นรถดิปืนหาขึ้นรถ ไปขึ้นรถ ปืนหาขึ้นรถ
โอ้ด้วย
ไอ้ซ่อมนาโน
ด้วยจัด
ขึ้นรถก่อนขอหาขึ้นรถก่อน
เป็นเองในมอเรามี15ไม้หมดเลยไม้หมดเลย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
นี่กดอยู่ตรงนี้คนนึงอ่ะ
เอาให้หน่อยดิ สวย
ดึงลงนอก
เตนาลาเออเตนาลาเออ เตนาลาเออ เนเกเนเกเนเก
ยิงกดไว้ยิงกดไว้
ไปจับปืนตำรวจมาจับปืนตำรวจหน่อย ปืนบนรถมันอ่ะ
ตายไม่ตายไม่ตาย นี่มีตัวอยู่ในมีตัวหน่วยไอ้นี่คนนึง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมีอีกคู่นะ
ลำโพงข้างหน้าลำโพงข้างหน้าสอนอเอ้ยข้างหน้าสอนอ
คนลำโพงข้างหน้ามันเฮ้ยมึงไม่มันจอดเฉยๆมึงก็ยิงดิมันชนทำไมมึงเนี่ย
มันมีกูเหล็กอ่ะ
ตกกูเรียตกกูเรียตก
ซ้ำเองกูซ้ำเองกูซ้ำเองมาเช
ไปเล่นข้างนอกเลย
ติดกินไงออกกำลังกายบ้าง
โอ้เชี่ยกูจะแค้
เตนาไรเออร์เตนาไรเออร์
ให้บอสซ้ำให้บอสซ้ำ
ไอ้มินมาเปล่าวะ
เฮ้ยระวังมันอ้อมหลังมาชุบนะเฮ้ยหลังมาหลังมา
ตรงไหนตรงไหน
มีแต่คนกินเยอะๆว่าสอนอเนี่ย
ฟังออกฟังออก
ติดแฟบเนี่ย
ไล่เลยคนรถจับเลย
แต่งตัวเหี้ยอะไรอะตำรวจจริงเปล่าวะ
ไว้ประชาชนเหี้ย
ทำไมตำรวจแต่งตัวแปลกๆวะเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยร่างอ้วนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
วิ่งของคู่ของ
เฮียมาคนนึงว่าไงเฮียไงบอส
ปล่อยเขาเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ทีเดียวเพื่อนกูตายเลยตามก่อนตามก่อนค่อยชุบ
ฮัลโหล what happening ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับพี่
ไอเนี่ยมันไม่ถอดกระเป๋าให้พี่เนี่ยพี่แจ้งเองไปแล้วนะแจ้งแก๊งเองไปแล้วอ่ะ
อะไรวะ
บอสครับ
ใช่เหรอครับ
เหตุ
บอกไปแล้วอ่ะใครไม่รู้เนี่ยใส่เนี่ยไม่เปลี่ยนอ่ะ
เกิดจากตำรวจมาขอศพ
มันเป็นแฟชั่นนะพี่
ก็จะเปลี่ยนให้ไม่ใช่หรอคุยกันแล้วนี่ไอ้นี่ไม่เปลี่ยนเนี่ยตัวเนี้ย
บอสถือ
น่าจะเหมือเพิ่งมา
เอาไงอ่ะให้มันไปเปลี่ยนได้ไหม
ได้ครับได้แหละ
จัดการเลย
MKK อยู่เฉยๆก่อนได้ไหมอยากเห็นข้างหลัง
FC พี่ชาครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยบอส King of Summer
โอ้
เฮ้ย King of Summer เปลี่ยนด้วยนะมันไม่ใช่วะน้องพี่ว่ายังไม่ใช่วะ เจ๊ป่ะ
ครับพี่
อย่าให้กูเห็นอีกรอบนะถ้ามันยังใส่อยู่อะ King of Summer ด้วยลบออกแล้วเปลี่ยนเป็น King of <laughs> เปลี่ยนให้ได้นะรู้เรื่อง <laughs> จี้จัดเลยอะ King of จุดจุดจุด <laughs> ไม่ไหว
เฮียจัดเลยว่ะ
กูไม่มีอารมณ์เล่นเลยไปแล้ววะ
เฮีย
ที่แรงเหลือจัดเลยว่ะเพิ่งไปฉีดวัคซีนไม่ได้อย่างดีดอ่ะ
โอ้ยบอสวัคซีนอะไรครับ
เปลี่ยนชุดดี
ไข้หวัดใหญ่อะ
ตัวไหนจะได้ไม่ไปฉีดบ้าง
กูดีดฉีดมาแล้วดีดอ่ะคนอื่นฉีดมาแล้วป่วยกูฉีดแล้วดีด เทสแลกกูอยู่ไหนวะ
มีตำรวจหลุดด้วยวะ
ไหน
เดี๋ยวกูเรีย
ฟูเรียโอ้ฟูเรียไม่เอาอ่ะฟูเรีย
มันบัฟมานะเว้ยแรงจัด
ตำรวจไปไหนวะหมอไปเลยอะ
ยังครับยัง
ครับ
ยังอยู่
ก็เลยแน่ เหลือฟูเรีย
มึงก็ลองค้นดูดิกูเจอแค่ฟูเรีย
เรามันหลุดคันเดียว
ไม่หนุกไม่หนุก
หมออยู่ไหนวะเอาศพไปแล้วไป
โอ้
ปล่อยเลยรถตำรวจเดี๋ยวเกมมาแม่งลำบาก
พี่ครับขับไปขับไป
ทำอะไรกันนะพี่
มันเชื่อว่าตำรวจมาเติมมันเชื่อว่าตำรวจมาเติมพี่ครับขับไว้ขับไว้พี่มันเชื่อผมบอกว่าตำรวจมาเติมไหนมันเชื่อ
โอเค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 สวยสวย
แม่งปั่นจัดปั่นจัด
ไอ้เหี้ยมันเชื่อเฉยเลยมันออกไปแล้วหมอไปแล้ว
หมอไปไหนวะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ไปแล้วหมอไปแล้วบอสหมอไปแล้ว
โอ้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
หายแล้ว
ชุบตำรวจคนหนึ่งไป เดี๋ยวกูชุบไป
ไป
เดี๋ยวเว้ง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 
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ออกได้แล้วออกได้แล้วแยกย้ายแยกย้าย
ยิงใครนี่
มันยิงผมเอ้ยมันอะไรเนี่ยมันขับรถชนมั่วแล้วเนี่ยพี่มันนี่
ใครวะ
เฮ้ยเรือนมึงเอามาดิ
จอในจอในจอไม่รู้จักกันรู้จักกัน
วันไหนเอาเราตาย
ไม่ออกออกเดี๋ยวตำรวจมันไอ้นี่ออกมา ไปกลับรูกลับรู ปล่อยเลยปล่อยเลยออกเลยออกออก ไปดูก่อนใน MKK มันเปลี่ยนป่ะไอ้เหี้ยขอดูหน่อยวะ
ชักจอยบีบีดีกว่าพี่
เฮ้ยอะไรไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวแม่งต้องลบ King of Summer ออกด้วย ปัญญาอ่อนได้เปล่าวะ
ตามอนะไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่า ตัวไอ้แบทฟิลหรือจะนอนแล้วจะเที่ยงคืนแล้วบอส
เออว่าจะไปละ
บอสจะนอนแล้วใช่ปะ เที่ยงคืนแล้วด้วยดึกแล้ว
ไว้ก่อนว่าดึกเกินว่ะ